กิน Fiber ไปหนึ่งอาทิตย์ น้ำหนักลดลงมาสามโลห้าโลเลยเป็นไปได้ปะ
เป็นไปไม่ได้
ดูยังไงว่าดีดยาถ่าย
มีอาการปวดบิด
มันจะมีคนที่กิน Fiber แล้วไม่ถ่าย แต่ว่ามวนท้องท้องอืดเหมือนทรมานอะ
ตัวสูตรของ Fiber ที่เรารับประทานนะอาจจะมีสัดส่วน Fiber ที่ละลายน้ำกับไม่ละลายน้ำอาจไม่ค่อยเหมาะสมกับตัวเราเอง
คือ Fiber เท่ากับอาหารของเชื้อจุลินทรีย์ชนิดดีจริงไหม
ไม่จริง
ตัวที่มาแรงแล้วแบบคนคาดไม่ถึงเลยคือกะหล่ำปีนะถูกคาดการณ์ว่าจะเป็นอาหารที่สำคัญของปีนี้เลยอะปีสองพันยี่สิบหกอย่างบางคนกินแตงโมอย่างเงี้ยกินมะม่วงอย่างเงี้ยแล้วท้องอืดอะมันเกิดจากอะไรอะต้องแก้ยังไง
พอรับประทานเข้าไปเนี่ยลำไส้เล็กอะจะดูดซึมกลุ่มเนี้ยได้ไม่ดีแล้วมันจะผ่านไปลำไส้ใหญ่เลยแล้วเกิดการหมักโดยจุลินทรีย์เนี่ยอย่างรวดเร็ว
อืม GURUCHECK Academy by GURUCHECK รวมคอร์สเรียนสกินแคร์อาหารเสริมอยากเพิ่มความรู้ add ไลน์เลย at sign GURUCHECK Academy สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GURUCHECK Academy นะคะรายการที่จะมาอัปเดตงานวิจัยอาหารเสริมสกินแคร์ให้กับเจ้าของแบรนด์แล้วก็ผู้ที่สนใจนะคะ GURUCHECK เราเปิดรับพัฒนาสูตรอาหารเสริมแล้วนะคะเจ้าของแบรนด์ที่อยากพัฒนาสูตรกับเราอย่าลืมเข้ามาเขียวตามนี้นะแล้วไปกรอกข้อมูลไว้เรามีคอร์สเรียนอาหารเสริมเป็นคอร์สออนไลน์นะคะสำหรับติดอาวุธความรู้ให้กับเจ้าของแบรนด์นะคะเจ้าของแบรนด์คนไหนที่อยากจะมีความรู้ที่ลึกขึ้นเกี่ยวด้านอาหารเสริมก็สามารถที่จะลงทะเบียนเรียนได้ค่ะวันนี้อยู่กับเราสองคนนะคะคุณเรียหมองและก็น้องปานค่ะจะมาคุยเป็นถามตอบเลยแหละเกี่ยวกับเรื่อง Fiber ซึ่งอันเนี้ยพี่ไปรวบรวมทุกคำถามในทุกช่องทางของเรามานะเพราะคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่หลายคนสงสัยเหมือนกันมีแบบแม่ค้าหลายคนอาจจะเป็นแม่ค้าตามแบบต๊อกๆอะไรเงี้ยนะโฆษณาว่า Fiber ตัวเนี้ยกินแล้วรับรองภายในหกชั่วโมงเนี่ยถ่ายแน่นอนเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้ว่าจะดีดยาถ่าย
เออ
มันไวเกิน คืออันนี้เป็นฤทธิ์ยาระบายเลยนะบิซาโคดิล
อืม
ก็คือระยะเวลาการออกฤทธิ์เนี่ยคือหกชั่วโมงเลย เพราะว่ายากลุ่มนี้เขาก็จะเน้นให้มันออกฤทธิ์เร็ว โดยเขาเนี่ยจะไปกระตุ้นระบบประสาทที่ผนังลำไส้ ให้ลำไส้เนี่ยมีการบีบตัว
อืม
แล้วก็ดันอุจจาระออกมา แต่ว่ายากลุ่มนี้เขาไม่ได้ให้ใช้ต่อเนื่อง
อืม
ก็คือทางที่ดีไม่ควรใช้เกินห้าวัน
สมมติว่าถ้ายากลุ่มนี้ผสมอยู่ใน Fiber แล้วเราแบบบางคนอ่ะเข้าใจว่าชง Fiber กินทุกวันอะไรเงี้ยอันตรายไหม
อันตรายสิ เพราะว่าขนาดยาเขายังไม่ให้กินต่อเนื่องกัน
อืม
แล้ว Fiber ขายทีกันแบบโอ้โหกินเป็นเดือน มันจะทำให้ลำไส้เราอะค่ะขี้เกียจ ก็คือถ้าไม่มียามากระตุ้นมาสั่งมันเนี่ย ลำไส้ก็คือจะไม่ทำงานไม่บีบตัวเลย
อืม
ต้องกินตลอดไปถึงจะถ่ายได้ ต้องบอกว่า Fiber เนี่ยนะเป็นหนึ่งในอาหารเสริมที่มีความดำมืด
เออจริง
อืมแบบเพิ่งจับจับกันไปปลายปีก่อนเนี่ยก็แบบโอ้โหได้คลังใหญ่เลยเคลมเป็นแบบลดน้ำหนักเป็นดีท็อกซ์ล้างไส้ทั้งหลายเนี่ยอืมต้องระวัง
อืม ว่าจะมีการดีดยาโดยปกติแล้วธรรมชาติของ Fiber แล้วกันเวลาที่เราพัฒนาสูตรให้กับลูกค้าจะถ่ายได้มันจะใช้เวลา แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงอย่างวันนี้เย็นกินพรุ่งนี้เช้าถึงจะมีอาการอยากถ่ายแต่มันจะไม่ใช่ปูดปัดเร็วแบบยาระบายเนาะ นอกจากกินแล้วถ่ายไวเนี่ย ดูยังไงว่าดีดยาถ่าย
อย่างแรกเลยก็คือกินแล้วแบบปรูดปราดแบบพุ่งเลย
อืม อาจจะไม่ต้องรอถึงหกชั่วโมงด้วยซ้ำ
อืมสองก็คือมีอาการปวดบิดเป็นอาการข้างเคียงเลยของยากลุ่มที่เป็นกระตุ้นลำไส้เขาเรียกว่าเป็น
อืม กระตุ้นลำไส้
cramping เกิดสมมติว่าแบบก่อนถ่ายนี่แบบตัวงอเลยแบบเนี้ยต้องสงสัยละสามก็คือพอกินไปสักพักเริ่มเฉยๆเริ่มไม่รู้สึกอะไรก็คือนี่เป็นแบบเหมือนกินยาถ่ายเลยก็คือมันเริ่มขี้เกียจแล้วแล้วเราต้องเพิ่มขนาดกินให้เยอะขึ้นแบบนี้
อืม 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 ก็คือลำไส้ขี้เกียจถูกไหม
อืม
Fiber ลดท้องผูกได้ยังไง ในเชิงกลไกนะ
ก็คือการรับประทาน Fiber เนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มกากใยแล้วก็ทำให้อุจจาระเนี่ยมันนุ่มขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้เป็นลักษณะเหมือนถ่ายเหลวหรือท้องเสียแบบที่เรากินยาถ่าย
เพราะมันมีเบลหรือว่ามีมวลเยอะขึ้นถูกไหมจาก Fiber
ใช่แต่ถ้าเราไปดูให้ลึกขึ้นเนี่ยจริงๆแล้ว Fiber เนี่ยเขาจะแยกเป็นสองกลุ่มก็คือกลุ่มที่ไม่ละลายน้ำกลุ่มนี้มันจะเน้นในเรื่องของการเพิ่มมวลพอปริมาณอุจจาระมันเยอะขึ้นเนี่ยมันก็จะไปกระตุ้นผนังลำไส้ให้มีการบีบตัวเราก็จะถ่ายอีกแบบนึงก็คือ
อืม
Fiber ละลายน้ำกลุ่มนี้เนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะเหมือนพองตัวเป็นเจลแล้วทำให้อุจจาระที่ออกมาเนี่ยมีความอ่อนนุ่มเราก็จะถ่ายได้ง่าย
อืม อืม มันจะมีคนที่กิน Fiber แล้วไม่ถ่าย แต่ว่ามวนท้องท้องอืดเหมือนทรมานอ่ะ แต่ไม่ถ่ายนะ ผายลมด้วย แบบเนี้ยเกิดจากอะไรอ่ะ
อย่างแรกเนี่ยก็ต้องดูที่ตัวสูตรของ Fiber ที่เรารับประทานนะอาจจะมีสัดส่วน Fiber ที่ละลายน้ำกับไม่ละลายน้ำอาจไม่ค่อยเหมาะสมกับตัวเราเองไม่ใช่ว่าเขาทำมาไม่ดีนะเพราะว่า Fiber ละลายน้ำบางตัวเนี่ยมันทำให้ท้องอืดง่ายเราก็อาจจะต้องมีการปรับลดสัดส่วนตรงนี้
อืม อืม
นะคะแต่ถ้าในคนที่ธาตุหนักมากๆเราก็อาจจะแนะนำให้ดูสูตรอาหารเสริมที่มีพวกกลุ่ม
อืม
Fiber ที่ไม่ละลายน้ำเยอะขึ้นหน่อยเพราะพวกนี้ก็จะกระตุ้นลำไส้ได้โดยตรงสองก็คือเป็นสภาวะของแต่ละบุคคลด้วยบางคนเขาอาจจะท้องอืดง่ายก็ให้ลองค่อยๆปรับกินทีละน้อยดูอย่าไปกินแบบบูมเดียวกินไปก็ค่อยๆเพิ่มอาจจะทุกสามวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องดื่มน้ำให้เพียงพอ
อืม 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 ยกตัวอย่างหน่อยว่า Fiber ละลายน้ำคืออะไร Fiber ไม่ละลายน้ำคืออะไร
Fiber กลุ่มที่ไม่ละลายน้ำเนี่ยก็จะเป็นพวกโฮลวีตผักทั้งหลายนะบรอกโคลีกะหล่ำหรือว่าเป็นพวกเมล็ดถั่วต่างๆแต่ถ้าเป็นพวก
อืม อืม
Fiber ละลายน้ำเนี่ยมันก็จะเป็นกลุ่มพวกผลไม้เมล็ดเจียหรือว่าข้าวโอ๊ต
อ๋อ บางคนกินผลไม้อย่างแบบแอปเปิลหรืออะไรเงี้ยถึงท้องอืดไง กิน Fiber ไปหนึ่งอาทิตย์ น้ำหนักลดลงมาสามโลห้าโลเลยเป็นไปได้ปะ
เป็นไปไม่ได้คือต่อให้มียาระบายเนี่ยอาทิตย์หนึ่งสามโลคิดว่าน่าจะตัดขา
เออ
เป็นไปไม่ได้บางยี่ห้อที่แอบดีดยาก็อาจจะทำแบบให้ถ่ายเยอะ มากๆ แล้วเกิดการสูญเสียน้ำเยอะๆแล้วน้ำลง
อืม จากการที่สูญเสียน้ำ
แต่ถ้าเป็นตัวไฟเบอร์เองเนี่ยมันจะไม่ไวขนาดนั้น แต่ถามว่ามันมีผลในเรื่องของการลดไหมมันมี
คือหมายถึงตัว Fiber เองเลยนะ ก็มีงานวิจัยว่าช่วยลดน้ำ
ใช่ เพราะว่า Fiber โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นละลายน้ำเนี่ย
อืม
เขาจะพองตัวเป็นเจลใช่ไหม แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกกินได้น้อยลง การย่อยหรือว่าการดูดซึมอาหารเนี่ยก็จะทำได้ช้าลงเนาะ อย่างพวกน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยที่เราจะดูดซึมเนี่ยมันก็จะแบบไม่พุ่งแรง แล้วก็ยังเป็นอาหารของเชื้อตัวดีด้วย พอไฟเบอร์พวกนี้ถูกจุลินทรีย์หมักออกมา แล้วมันจะได้เป็นผลผลิตก็คือกรดไขมันสายสั้น หรือว่า short chain fatty acid ซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะไปกระตุ้นกระเพาะอาหารให้มีการหลั่ง
อืม
จี แอล พี วัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เราอิ่มนานขึ้น ตอบสนองกับอินซูลินได้ดีขึ้น มีการสะสมของไขมันที่น้อยลง แล้วก็มีงานวิจัยในแบบ meta analysis ด้วยว่าการรับประทานไฟเบอร์อย่างต่อเนื่องเนี่ยสามารถช่วยทำให้น้ำหนักเนี่ยลดลงได้ แต่ว่าใช้เวลานาน
อืม
สี่ห้า เดือนเนี่ยลงประมาณโลกว่าๆเอง
เออ มันก็ลงไม่เยอะ ถ้าแค่เฉพาะ Fiber อย่างเดียวนะ
ใช่
กิน Fiber ก่อนหรือว่าหลังอาหารดี
ได้หมดแต่ว่าไม่แนะนำกินก่อนนอน เพราะว่าการกิน
เพราะ
Fiber เนี่ยเราต้องดื่มน้ำเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะดื่มน้ำให้มากพอโดยที่แบบเราจะไม่ไปรบกวนการนอนเนี่ยก็ควรจะกินก่อนนอนสักอย่างน้อยสี่ชั่วโมงกำลังโอเค
อืม อืม แต่ถ้าเป็นพี่นะ วัย สี่สิบ แล้วเนาะ เราเริ่มมี lipid profile เราเริ่มมีแบบไขมันในเลือด หรือว่ามีเรื่องของน้ำตาลแล้วอย่างเงี้ย อาจจะแนะนำให้กินเป็นก่อนอาหารก็ได้ มันจะได้ชะลอการดูดซึมน้ำตาลหรือว่าพวกไขมันอย่างเงี้ยได้ด้วยเนาะ
อืม
ก็อาจจะได้หลายเด้งหน่อย บางคนอาจจะเคยได้ยินว่า Fiber เท่ากับพรีไบโอติก ก็คือ Fiber เท่ากับอาหารของเชื้อจุลินทรีย์ชนิดดี จริงไหม
ไม่จริง เพราะว่าไม่ใช่ Fiber ทุกตัวที่ทำได้ มันจะต้องเป็น Fiber ที่สามารถหมักได้ดี เช่น อินูลิน เอฟ โอ เอส จี โอ เอส พวกนี้เนี่ยมันผ่านลำไส้เล็กไปโดยที่แบบแทบไม่ถูกย่อยเลย แล้วเดินทางไปถึงลำไส้ใหญ่ได้เพื่อเป็นอาหารของเชื้อตัวดี อันนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นพรีไบโอติกส์
อืม หมายถึงว่าต้องเป็นพืชผักผลไม้หรือ Fiber ที่สามารถจะเป็นอาหารให้เชื้อตัวดีได้เท่านั้น เราถึงจะเรียกเขาว่าเขาเป็นพรีไบโอติก
อืม ใช่
อืม ไม่อยากกิน Fiber ที่เป็นอาหารเสริมอะ อยากได้จากผักผลไม้แทน ผักผลไม้ที่มี Fiber สูงเนี่ย ป่านแนะนำอะไร
เอาที่บ้านเราหาง่ายก็คือพวกกล้วย กล้วยน้ำว้า
อืม
กล้วยหอม มะม่วง อ่ะใกล้หน้ามะม่วงแล้ว <laughs> หรือว่าแอปเปิลก็ทานได้เหมือนกัน
อืม
หรืออีกตัวหนึ่งอาจจะไม่ได้หาง่ายหรอก แต่ว่าบ้านเราก็นิยมกินนะ ก็คืออะโวคาโด
อันนี้ดีหลายอย่างใช่ไหม
ใช่ นอกจากตัวไฟเบอร์เขาจะเยอะแล้ว เขาก็มีตัวไขมันดีด้วย แล้วก็มีงานวิจัยนะที่ยืนยันว่าสามารถช่วยให้เชื้อตัวดีเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ดีต่อลำไส้การอักเสบ แล้วก็ระบบการเผาผลาญระบบเมตาบอลิซึมของเราด้วย
อย่างกลุ่มผักเนี่ยที่ top ๆเลยก็น่าจะเป็นบรอกโคลีเนาะ อันนี้ประโยชน์หลายอย่าง แล้วก็ Fiber สูงนะ แต่ว่าเวลากินต้องเอามาแบบหั่นให้เล็กๆเลยนะ มันจะได้สารซัลโฟราโฟนที่เป็นสารที่อยู่ในบรอกโคลีเนี่ยนะ มีประโยชน์ต่อร่างกาย แล้วก็หั่นทิ้งไว้แบบประมาณ สี่ สี่สิบ นาทีได้อะจะได้ประโยชน์เต็มที่ ใครยังไม่รู้วิธีปรุงบรอกโคลีนะ ลองดูนะคะ ถ้าอยากได้ประโยชน์เยอะ อีกตัวที่มาแรงแล้วแบบคนคาดไม่ถึงเลยคือกะหล่ำปีนะ ถูกคาดการณ์ว่าจะเป็นอาหารที่สำคัญของปีนี้เลยอะปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย นอกจากจะไฟเบอร์สูงดีต่อลำไส้แล้ว ก็ยังตอบโจทย์สุขภาพหลายด้าน แล้วก็ราคาประหยัด ล่าสุดเราเพิ่งพัฒนาสูตรไฟเบอร์ที่เป็นกะหล่ำปีให้ลูกค้าไปเนาะก็รอติดตามนะคะ พวกคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งเนี้ยก็ไฟเบอร์เยอะนะ แล้วก็แครอทก็เป็นอะไรที่ไฟเบอร์เยอะ แล้วก็ให้พวกแคโรทีนอยด์ช่วยเรื่องสายตาด้วย
อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มธัญพืชนะ พวกถั่วทั้งหลายแหล่ถั่วดำถั่วแดงถั่วขาวอัลมอนด์นะ
อืม
แล้วก็กลุ่มพวกข้าวโอ๊ตข้าวบาเล่แล้วก็เมล็ดเจียที่เราบอกไป แล้วก็ข้าวโพดเนี่ยพวกนี้ก็ไฟเบอร์เยอะ
อืม ผลไม้ที่นึกออกอีกอันคือเสาวรส เสาวรสไฟเบอร์สูงนะ แล้วก็ด้วยรสชาติที่มันออกเปรี้ยวมันก็กระตุ้นเรื่องของการขับถ่ายอยู่แล้วเนาะ เออ ใครที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกไปลองเสาวรสนะคะ เสาวรสช่วยได้ บางคนกินผักผลไม้แล้วท้องอืดอ่ะ อย่างบางคนกินแตงโมอย่างเงี้ย กินมะม่วงอย่างเงี้ยแล้วท้องอืดอ่ะ มันเกิดจากอะไรอ่ะ ต้องแก้ยังไง
อันนี้มันก็จะไม่ได้เกี่ยวโดยตรงกับไฟเบอร์ แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องของสารอาหารอื่นๆที่อยู่ในผลไม้พวกนั้นนะคะ อย่างเช่นพวกคาร์โบไฮเดรต
อืม
ซึ่งเราจะต้องไปรู้จักคำหนึ่งก็คือคำว่า FODMAP ซึ่ง FODMAP เนี่ยมันคือกลุ่มอาหาร คือเป็นกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตสายสั้น หรือว่าเป็นพวกน้ำตาลแอลกอฮอล์ ซึ่งพอเรารับประทานเข้าไปเนี่ยลำไส้เล็กอะจะดูดซึมกลุ่มเนี้ยได้ไม่ดีแล้วมันจะผ่านไปลำไส้ใหญ่เลย
อืม
แล้วเกิดการหมักโดยจุลินทรีย์เนี่ยอย่างรวดเร็ว
พอจุลินทรีย์หมักเนาะ มันก็เลยจะเกิดแก๊สแล้วก็ท้องอืดได้
ใช่ ดังนั้นก็ให้ไปสังเกตตัวเองค่ะว่าถ้าเรากินอาหารกลุ่มนี้ซึ่งเป็นอาหารที่เป็น High FODMAP เนี่ย
อืม
เราท้องอืดหรือเปล่านะเพราะนั้นเราก็ควรจะเลี่ยง นอกจากผลไม้ที่พี่หมอพูดไปแล้วเนาะพวกแตงโมมะม่วงลิ้นจี่อย่างเงี้ย
อืม
ก็จะมีพวกที่เรารู้ๆกันคือนมนมวัว
อา นมแพะ
ใช่แล้วก็พวกโยเกิร์ตเงี้ยก็เป็นไปได้พวกหรือว่าพวกกระเทียมหอมแดงหอมใหญ่หรือว่าพวกผลไม้อบแห้งอืมพวกนี้ก็มีผลกินอาหารกลุ่มนี้แล้วมีปัญหาเนาะก็ให้เราปรับอาหารมากินพวก
เออ
low FODMAP แทนเช่นนมที่ไม่มีแลคโตสนมโอ๊ตนมอัลมอนด์หรือว่าเป็นพวกกล้วยฮัมหามส้มเขียวหวานองุ่นแคนตาลูปนะหรือว่าเป็นพวกโปรตีนที่แบบว่าไข่เนื้อสัตว์อะไรประมาณนี้
พวกผักอะอะไรได้บ้าง
พวกผักก็จะมีพวกแตงกวาแครอทมะเขือเทศบวบฟักทองผักกาดแก้วผักโขมอ่อนอย่างเงี้ยก็ทานได้
อีกอย่างถ้าเป็นไฟเบอร์นะ คนที่กินผักเยอะๆ อย่างแบบกินสลัดทั้งจานอย่างเงี้ย ก็อาจจะท้องอืดได้ ถ้ามีปัญหากินผักทั้งจานแล้วท้องอืดให้ต้มก่อน อันนี้ช่วยได้เยอะ อย่ากินผักสดให้กินผักต้มหรือผักลวก เดี๋ยววันนี้เราจะยกตัวอย่างไฟเบอร์ยี่ห้อที่น่าสนใจนะ ซึ่งถ้าไฟเบอร์ยืนหนึ่งมันต้องในไทยอยู่แล้ว เพราะต่างประเทศเขาจะไม่นิยมกินไฟเบอร์แบบเราเว้ย
อืม
แล้วก็จะไม่ได้ใช้ในทางของการลดน้ำหนักว่าด้านความสวยความงามแบบเราคือเขาสุขภาพก็คือสุขภาพไปเลยอะ
อืม
ถ้าเป็นกลุ่มที่ดูจะถ่ายแน่ แต่ว่าอาจจะปวดบิดได้ ก็จะเป็นไฟเบอร์มะขามที่อยู่ในเซเว่นน่ะกล่องสีน้ำตาล คือเขาจะมีกลุ่มไฟเบอร์ที่กระตุ้นลำไส้ค่อนข้างเยอะกินก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันบิดหน่อยแหละ เพราะไฟเบอร์ที่มีฤทธิ์ในการกระตุ้นการทำงานของลำไส้มันต้องประมาณ ห้าหก ตัว มะขามป้อมสาหร่ายคลอเรลล่าผักโขม แล้วก็มีสมอไทย แต่ก็จะมีพรีไบโอติกที่เป็นตัวปรับสมดุลลำไส้มาด้วยนะ อินโนลิน เอฟ โอ เอส โพลีเดกโตส พวกเนี้ย
อีกสูตรหนึ่งคล้ายๆกันเลยมะขามเหมือนกันก็คือโบมิไฟเบอร์ไบโอเอสตัวนี้ก็มีตัวกระตุ้นลำไส้เยอะ
อ่า อืม
ทั้งมะขามมะขามป้อมส้มแขกสมอไทยพรุนอย่างเงี้ย
เออ
ถ่ายทั้งนั้น
ถ่ายแน่ เออ
<laughs> แล้วก็มีพวกกลุ่มไฟเบอร์ไม่ละลายน้ำที่เป็นพรีไบโอติกปรับสมดุลลำไส้มานะทั้ง
อืม
เอฟ โอ เอส Polydextrose แล้วก็มอลโตเดกติน
ถ้ากินแล้วรู้สึกว่ามีอาการบิดก็ให้แบบลองทีละครึ่งซองก่อนเออมันก็จะเบาลง
ใช่ใช่ใช่
ตัวที่กระตุ้นลำไส้น้อยลงมาหน่อย อันนี้อาจจะไม่ค่อยบิด แต่ถ้าคนไวก็อาจจะบิดนะ ก็คือชาเม่จะมีส้มแขกกับบล็อกเคอรี่นะที่มากระตุ้นลำไส้ให้เคลื่อนไหว ส่วนไฟเบอร์ที่เป็นกากใยเนี่ยก็จะมี wheat wheat ใส่มาเยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นมวลอุจจาระน่าจะแบบเยอะขึ้น
อืม
แล้วก็อุ้มน้ำได้ดีขึ้น แล้วก็มี psyllium husk อีกตัวมาเสริมฤทธิ์กันทำให้อุจจาระพองตัว ใส่ เอส โอ เอส มาเป็นอาหารให้กับจุลินทรีย์ชนิดดี
อีกตัวหนึ่งที่โอ้โหสูตรเขาอลังการมากนะ
อืม
แต่ว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายไวมากแต่ก็เน้นในเรื่องของการปรับสมดุลให้แบบลำไส้ดีในระยะยาวได้ก็คือ BioVit Fibery ตัวนี้เป็นซินไบโอติกด้วยสำหรับคนที่
อืม
ขับถ่ายไม่ดีมีพวกไฟเบอร์เนี่ยก็จะเป็นอินโนลิน เอฟ โอ เอส เอ็กซ์ โอ เอส นะพวกนี้เนี่ยก็เป็นพรีไบโอติกอยู่แล้วแล้วก็มี psyllium husk แล้วก็ตัวผงบุกด้วย
อืม
นอกจากนี้เนี่ยเขาก็จะมีกลุ่มที่อาจจะเป็นไฟเบอร์กลุ่มไม่ละลายน้ำเนี่ยจากพวกผงผักผงผลไม้อะไรเนี่ยอย่างละนิดละหน่อยนะแต่ว่าก็ได้ประโยชน์ในเรื่องของการเป็น
อืม อืม
superfood
เน้นหลากหลายแต่ปริมาณไม่เน้น
<laughs> แล้วก็มีตัวที่จะช่วยเหมือนจะลดน้ำได้หรือเปล่าเช่นพวก L-carnitine ไคโตซานแคคตัสแต่ว่าปริมาณก็
หน่อย
อาจจะยัง
เออ
<laughs>
ก็เอาเข้ามาเสริมแบบเล็กๆเป็นกิมมิคของต่างประเทศ Healthy Origin น่าสน เพราะเขามี Sun Fiber อันนี้เป็นชื่อ trademark นะ ที่เป็นตัว พี เอช จี จี ซึ่ง พี เอช จี จี เนี่ยเป็นไฟเบอร์ที่ราคาค่อนข้างแพง ใครมีปัญหาแบบที่เราบอกไปว่ากินไฟเบอร์แล้วท้องอืด
อืม
พี เอช จี จี ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้ เพราะว่ามันถูกตัดสายให้สั้นลงแล้วอะได้มาจากถั่วกัวนะคะ เป็นตัวที่นอกจากจะเป็นไฟเบอร์ก็มาปรับสมดุล skin microbiome คือเป็นอาหารให้กับจุลินทรีย์ดีด้วย
แล้วก็มีงานวิจัยว่าสามารถช่วยควบคุมน้ำหนักได้ด้วย
อืม ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เกี่ยวกับเรื่องไฟเบอร์หวังว่าคงจะตอบคำถามหลายๆคนเนาะที่ก็อาจจะแบบถามเข้ามาเยอะแล้วเราหลายช่องทางแล้วเราตอบได้ไม่ทันนะคะ คลิปหน้าอยากให้เราสองคนเนี่ยมาอัปเดตงานวิจัยอาหารเสริมสกินแคร์เรื่องอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะเจ้าของแบรนด์ที่อยากพัฒนาสูตรกับเรานะคะบนงานวิจัยดีๆและเทรนด์ดีๆแบบนี้อย่าลืมไปกรอกข้อมูลไว้ในบ้านเขียวนะคะ สแกนตรงนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ